เมืองเบียร์การท่านสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะพามากู้นะคะ หรือมาเก็บนะคะ ต้นดอกทิวลิปนะคะ มาดูนะคะจาก1หัวนะคะ หัวหอม1หัวเนี่ยจะมีหัวหอมที่เกิดมาใหม่ขึ้นไหมนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกทิวลิปช่วยกันนะคะ หลังจากที่เป็นดอกเบ่งบานที่วายไปแล้วนะคะ แล้วเราจะปลูกผักนะคะ ในพื้นที่ที่เคยมีดอกทิวลิปนะคะ มาช่วยกันนะคะเพื่อนๆ
ไม้บางชนิดก็ร่วงโรยไปกับกาลเวลาแล้วนะคะ ก็คือดอกทิวลิปบางส่วนก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็บางส่วนก็ได้ร่วงโรยไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะย้ายที่นะคะ จากที่เคยเป็นดอกไม้ดอกทิวลิปนะคะ 1หัวนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเด็ดข้างบนออกที่เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ก็จะแตกหน่อออกมานะคะ เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้มาฟรีๆนะคะ เพื่อนๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มในปีหน้านะคะ ก็สามารถย้ายที่ได้เลย หรือก็รอให้หัวหอมเขาเจริญเติบโตหน่อยก็ได้นะคะ แต่พอดีต้องรีบแข่งกับสภาพอากาศนะคะที่แปรปรวนนะคะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะอบอุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่นานนะคะ ก็จะเดี๋ยวผักจะเติบโตไม่ทันนะคะ เดี๋ยวก็จะหนาวก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาอันอบอุ่นเนี่ยมันสั้นมากนะคะ กว่าที่ผักผลไม้ของเราที่ปลูกเนี่ยจะเจริญเติบโตนะคะ ถึงบางวันนะคะ ฝนจะตกนะคะ ก็จะต้องไปนะคะ ก็จะต้องไปปลูกนะคะ เพื่อจะได้แข่งกับเวลานะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เราจะเห็นนะคะว่าเนี่ยก็จะมีการตั้งมุมกล้องนะคะ ก็จะหมุนไปหมุนมานิดนึงนะคะ ก็เริ่มขุดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ก็จะขุดดอกทิวลิปออกมานะคะ ก็จะตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ ที่นะคะ มาเป็นการปลูกผักนะคะ ตรงนี้ลงเคลนะคะ ก็หลายสายพันธุ์เลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีที่ปลูกผักนะคะ เราจะได้มีผักที่ยังชีพนะคะ แล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวนะคะ เก็บกินตลอดทั้งปีเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ ที่ร้านอาจจะมีสารเคมีเจือปนอยู่นะคะ หรือไม่การสารเร่งผักให้เจริญเติบโตมันอาจจะมีเยอะนะคะ มันก็ไม่ดีกับสภาพร่างกายของเรานะคะ ปลูกผักเองนะคะ เรารู้ที่มาที่ไปปลอดสารนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างบนเนี่ยเราเด็ดออกเลยนะคะ เด็ดออกเลย เพราะว่าเขาจะได้ลงไปที่หัวนะคะ อ้าว อะไรอะ <laughs> อันนี้ปิดนะคะ <laughs> ไม่ดูนะคะ อันนี้ปิดนะคะ ไม่ดูนะคะ เพราะว่าก็ทำงานอยู่ตอนเนี้ย <laughs> ไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ดูนะคะ cancel นะคะ cancel แล้วก็ทำงานนะคะ ก็ย้ายไปย้ายมานะคะ เพื่อนๆ อันส่งตรงไหนที่ไม่ดู ก็ไม่ต้องดูนะคะ เพื่อนๆ เราจะเห็นนะคะว่า อ้าว อีกแล้ว <laughs> ไม่คิดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกนะก็คือมีกาเสียงนกการ้องนะคะ เลยจะต้องมาเสียงนะหาย ก็เลยจะต้องมาอัดเพิ่มเสียงอีกทีนะคะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงชัดเจนชัดแจ๋วนะคะ ถ้าเกิดว่าระบบเสียงไม่ดีก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เสียมนี้ส่งมาจากเมืองไทยนะเพื่อนๆ ดีมากเลย เสียมเล็กๆมากเลยนะ แล้วก็มีเสียมขนาดกลางอยู่นะคะ 2 อันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่เยอรมันโซนยุโรปสามารถทักมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเสียมอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ คือพร้อมส่งนะคะ อยู่เยอรมันมีอยู่ 2 อันนะคะ 2 เล่มนะคะ เสียมนะคะ ก็จะสามารถ ดาหญ้านะคะ แล้วต้นข้างๆคือต้นดอกโบตันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็จะเติบโตแล้วนะคะ แต่ดินนี้ดินเขายังไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าปลูกเบิกเลย ที่แห่งนี้นะคะ ก็คือได้ปล่อยทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ก็จะเอาดินที่อยู่ในถุงนะคะ มาผสมกับดินตัวแม่ดินหลักของสวนนะคะ
หายไม่ได้วะ
มาผสมเพื่อเขาจะได้มีสารอาหารนะคะเพราะว่า
จ้าสวัสดี มาปลูกผักจ้าเสียงกามันอยู่บน
กลุ่มของเคลเนี่ยเขาต้องการสารอาหาร อย่างมากเลยอ้อเสียงอยู่ๆก็มีเสียงนกค่ะเพื่อน
ท้องฟ้านะเพื่อนๆจ้าไปไหนนะ มาปลูกผักนะ อยู่ในป่า <laughs> เสียงอยู่ เสียงกาค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หัว สี่หัว เสียงจ้าสวัสดีค่ะ มาปลูกผักช่วยกัน ไม่ต้องมากินผักนะสวัสดีจ้าสวัสดี